จมูกธรรมชาติ
โอ้ยเอาใส่ไม้หน่อย เอาวันนี้เอาวันนี้มึง เฮ้ยผิดด้าน วันนี้นะมา
เมื่อวานไปพบกับองค์ปู่
เขาว่าไงบ้าง
ถ่ายคลิปแล้วอาจารย์ดูนะครับมี
อ๋อเหรอโอ้
ให้การรักษาเต็มที่เลย
เต็มที่เลยนะ
เต็มที่เลยครับเพราะว่า
เอามา
สองรอบแล้วไม่หายโอเค
เอามา ไม่ใกล้
แต่ ก็อยากไปเกิดครับ
ฮะ
ก็อยากไปเกิด
โอ้ยเกิดไม่เกิดไม่รู้ไอสัตว์แต่ด้วยมันเอามือหลับตา หลับตา โอ้เอาเนี่ย จับเลย
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บอาจารย์หนูเจ็บอาจารย์
ไป สัก อาวุธ สัก
โอ๊ยโอ๊ยบ้าหนูขออาจารย์หนูไม่ไหว
อาวุธทางสุวรรณวุธ ไป
อาจารย์
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเล่มให้สักอาวุธทางสุวรรณวุธ
อาจารย์หนูจะขาดใจ
สุวรรณวุธทางสักอาวุธทาง
อ้า ยบอกหนูหน่อยอาจา
สัก
รย์
อาวุธทาง
บอกหนูก่อน
ไม่ฟัง กูเลิกคุยแล้ว
อาจารย์อาจารย์หนูเจ็บมากบอกหนูก่อนหนูทนไม่ไหว
สักอาวุธทางสุวรรณ
อาจารย์หนูเจ็บมากอาจารย์หนูเจ็บมากโอ๊ยบอกหนูก่อนอาจารย์
เอามาโชว์ไม่ สัก
อาจารย์หนูเจ็บมากบอกหนูก่อน อาจารย์
อาวุธทางสัก สุวรรณ
พี่ช่วยน้องหน่อย
โอ้ยพี่ก็ช่วยไม่ได้นะไอ้เหี้ยพี่มันก็ช่วยไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย พี่ก็ช่วยไม่ได้ กูหมดความปราณีกับมึงไอ้สัตว์
อาจารย์บอกหนูก่อนอาจารย์
กูไม่ฟัง
หนูทนไม่ไหวแล้ว
สักอาวุธ
เจ็บมาก อาจารย์หนูเจ็บมากจริง
หลับตาไว้หลับตาไว้
อาจารย์ไม่ไหว อาจารย์หนูไม่ไหว อาจารย์หนูเจ็บมากจริงอ่ะ
เอาดิ
ไปแล้วจุกไปแล้วจุกมาก
เฮ้ย กูปลุกกูมั่งดิ
เป็นไรอะเราอะ
เมื่อดวงใจที่ขึ้นสนิม ดีแน่ยักษ์ไม่มาอีกตัว ไปเอาน้ำให้กินแล้วก็ไปนี่ก่อนอาบน้ำมาดูกัน ไปเดิน อ่ะกินเข้าไป กินนะกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำมนต์ก่อนนะพาไปอาบพาไป ระหว่างทางจุ้งเข้าไป แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันดูนะ เพราะร่างเขาจะช้ำเข้าใจอารมณ์ไหมอ่ะค่อยถอยไปข้างหลังมันไปหาแฟนกัน เอามา อะไรวะ อ่ะได้โอเคเดี๋ยวไปบอกแล้วกันบอกในห้องอ่ะเดี๋ยวผมไปหา ของข่าวแล้วในห้องไลน์แชร์ location มา รู้ป่ะ
จุกดิ ไอ้ยักษ์บ้ากามทุบท้องขนาดนั้น
เฮ้ยเปลี่ยนเสริมดวงได้นะ
ชายฉกรรจ์เยอะนะครับบอกไว้ก่อน
มันหิวกันมัน